ดังนั้นเราอะที่ออกมาจากไอ้ Under the Sea เมื่อกี้อะก็เลยจะวิ่งมาต่ออาลาดิน แถวในแถว
ไม่รู้แล้วว่าตอนนี้ ฉันอยู่ตรงไหน และมันกำลังจะขนไปที่ไหน
สละโชว์นี่แล้วเรากลับกันไหม
เช้าวันถัดมา ก็วันนี้เราจะไป ดิสนีย์ซี นะคะแต่ว่าก็มื้อเช้าไปก่อนมาลอง กาแฟ ลาเต้ องุ่น ใส่มัสกัด จะเป็นยังไงนะ ไม่ถูกบอกไม่ออก กินได้นะ แต่ว่าไม่กินก็ได้นะขนมปังแกงกะหรี่ ก็อยากลองซื้อมากินดู รสชาติแปลกๆอะ รสชาติแบบ อะไรอะ ยัง ออกมาแล้ว
ขึ้นรถไฟเมื่อวานเหรอ
ใช่คือรถไฟเมื่อวานท่าทางแล้วอากาศ อุ่นมาก ถึงแล้ว แต่ว่ายังไม่ถึงดิสนีย์ซี ต้องไปขึ้นรถไฟตรงนู้นอีก เป็นมิกกี้ได้แหละ ตอนนี้จะไปอีก station หนึ่งแล้วเราไป station ที่3มันจะเป็นดิสนีย์แลนด์แล้วก็เป็นอันที่เป็นรีสอร์ทแล้วก็ เป็นโรงแรมแล้วก็ถึงจะเป็นดิสนีย์ซีโพลิเซียสุดท้าย ชี คนแบบมหาศาล แล้วยังไงดีนะซื้อตั๋วมาแล้ว
ต้องไปต่อแถวอะ
เราสามารถเข้าไปอันนี้ได้เลย เพราะว่าเราซื้อตั๋วมาแล้ว
นี่ทำอะไรอยู่คะ
ต่อแถวเข้าประตูค่ะ ตอนนี้9:11 นคนเยอะมาก แล้วเขาบอกว่า7-8 โมงมาเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ว่าเขามาเช้ากันทำไม มาต่อคิวไง แต่ประตูมันเปิด9 โมงนะจริงๆอ่ะ ก็เมื่อกี้ผ่านที่ตรวจ ของมาละ ก็จะมี2ด่านเนาะมีที่ตรวจของแล้วก็กำลังต่อคิวไปที่ตรวจตั๋ว ซึ่งเราซื้อมาแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว เข้ามาแล้วได้หัวแล้วด้วยหนึ่ง ไป
ไปกลับ
หาขึ้นเครื่องเล่น ขึ้นเครื่องเล่นเครื่องที่หนึ่ง เล่นอะไรดีต้องไปตั้งสติก่อนนะ
ไหนคะ
ละ เข้ามาเครื่องเล่นที่หนึ่ง Legend Under the Sea เขาบอกว่ารอ 20 นาที เป็นอันที่รอน้อยที่สุดแล้ว ทางก็จะแบบว่าเดินวนลง เดินวนลง ลงมา ลงไปไหนก็ไม่รู้ ก็ มารอคิว ข้างในก็คิว เยอะอยู่นะ ดีนะ รีบเดินเข้ามา คิวแบบหลังจากเราคือบ้าระห่ำมาก
が存在するかもしれん。諸君の任務はその謎を解き明かすことだ。
มีอะไรอยากจะบอกครับ
เออ สำหรับเด็กแหละตื่นเต้นตื่นเต้น
<laughs> สำหรับเธอเหรอ
เออ ก็หนุกดีถือว่าเป็นสีสันของชีวิต เข้าไป
ค่ะไปไหนคะ
ไปดูอลาดินต่อค่ะ เพราะว่าอลาดินนะมันเปิดตอน10 โมงที่เนี่ยมันเปิดตอน9 โมงใช่ไหมคนมันก็กรูเข้ามาแล้วมันก็ไปต่อคิวอย่างอื่นก่อนเว้ย ตอนเนี้ยแล้วตอนเนี้ยอลาดินเปิด
อ่า
ซึ่งคิวน้อยมาก ดังนั้นเราอะที่ออกมาจากไอ้ Heat Under the Sea เมื่อกี้อะก็เลยจะวิ่งมาต่ออลาดิน แบบเร็วๆ
อะไรคะ
แว่นไหนแว่น เนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน ช็อกอยู่ แล้วเขาพูดอะไร เขาต้องการ volunteer แต่ว่า
แล้วก็ไปดิ
เพื่อทำอะไรฟังไม่รู้เรื่อง
มันเป็นยังไง
ก็พอเข้าใจว่ามันเป็น theme park อะนะ แต่ว่ามันแบบ เหมือนอลาดินเมื่อกี้ ฮะ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไป อ่ะคนไปถ้าแบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบมันเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยอะคือเขาแบบมันเป็นการแสดงอะ
อืม
แล้วมันเป็นญี่ปุ่นหมดเลย ทีเนี้ยถ้าฟังไม่รู้เรื่องก็คือไม่รู้เรื่อง มาพักกันก่อนแป๊บหนึ่งก็สั่งเค้กกับ มันเป็น sparkling water ที่เป็น lime and mango เป็น lime and mango แหละ อร่อยดีนะ มาต่อใหม่ค่ะ อันนี้เป็น
นี่เครื่องเล่นอะไร
อันนี้ Something Fantastic อะไรสักอย่าง คือตอนแรกอะก็ไม่รู้จักหรอก แต่คิวยาวมากมากจนแบบ มันต้องเป็น a must หรือเปล่า
อร่อยค่ะ
มีคนกางร่มให้ เร็วอยู่นะ เร็วอยู่นะ เนี่ยเรามาถึงนี่แล้วอะปากประตูอยู่ตรงนั้นเอง แถวในแถว แถวในแถว ต่อแถวข้างนอกใช่ไหม เสร็จแล้วก็ต่อมาต่อข้างในในหลุมนั้น ในหลุมนั้นพ้นออกมาเข้ามาในตึกก็ยังเป็นแถวอยู่ แล้วดูนู้น ตรงนู้นคือแบบน่าจะเป็นแถว express ซึ่ง ขนาด express ยังต่อ แล้วเราจะเหลืออะไร อะไรเลยมัวแต่ต่อแถวเนี่ย อันเนี้ยวันคนที่วันคนน้อยนะ เป็นวันสีฟ้าคือคนน้อย น้อยสุดแล้ว คิวแบบ
เวลารอคือ
เวลารอคืออย่างต่ำนะ เครื่องละ1 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำ
อืม บางอันสอง
ปกติแล้วจะอยู่ที่ประมาณชั่วโมงครึ่ง
priority ก็คือหารไป
เดินไปเลย priority คือเดินไปเลย คือเขาว่าให้ priority ก่อนเลยเว้ย คือแบบ priority แม่งมา10คนอะเอา priority อัดก่อน แล้วคนอื่นๆอะค่อยตามมา มันไม่ได้แบ่งให้แบบ มีสมมุติมีสล็อตอยู่10ที่ priority 5แล้วแบบคนธรรมดา5ไม่ คือ priority มาก่อนเลย
ไหนคะไหนรีวิวหน่อยค่ะ เป็นไงบ้าง
ก็หนุกดีอันเมื่อกี้แต่ต่อ <laughs> เทียบกับระยะเวลาการต่อคิวแล้วมันแบบรู้สึกเซ็งนิดหน่อย มีแค่มันดิ่งลงแล้วก็มีการ360องศาม้วนหนึ่งรอบ แค่นั้นแหละ
มีอะไรคะ
ชูรส เป็นชูรสแบบ potato ด้วยนะ
เป็นไง ไหวไหม
ไส้อะไรอ่ะ ไส้อะไรอ่ะ
อะไรนะ
ขดมาตั้งแต่ข้างนอกอุตส่าห์ดีใจเห็นประตูทางเข้าแบบเข้าไปนั่งที่เครื่องเล่น
อ่า
แล้วก็ขดอีกตอนนี้ดีใจเกอร์เลยกูไม่เห็นประตูแล้วน่ะ ขดเป็นแบบ เป็นงูที่ตัวพันหมดแล้วน่ะ
ไม่รู้ว่าต้องเข้า
ไม่รู้แล้วว่าตอนนี้ ฉันอยู่ตรงไหน แล้วมันกำลังจะขดไปที่ไหน อ่ะคิดเหมือนอันเมื่อกี้ คิดเหมือนไออัน Fantastic อะ Fantastic Five มันอาจจะต้องแบบ ต้องดี ต้องดีต่อคิวขนาดนี้แบบมันต้องดีละ ดู
ถึงนาทีเหรอ
มายืนมา2 ชั่วโมงกูเพิ่งเห็นประตู
ไงคะ
ก็ ต่อคิวค่ะ ต่อคิวเท่านั้น คือเรามาเพื่อต่อคิวไม่ได้มาเพื่อเล่น ซึ่ง <laughs> ทุกอย่างแบบ ถ้าใครต้องการความแบบว่าหวาดเสียวแบบโอ้แบบตื่นเต้นอะไรเลยอย่างเงี้ยใหม่ที่นี่ใหม่ <laughs> ก็มาถ่ายรูปมาเอาบรรยากาศแบบดิสนีย์อะไรอย่างเงี้ย เออ สภาพ ตอนแรกว่าจะเล่นอันนี้โอ้ลงเลย ไม่ต่อแล้วจ้าไม่เอาแล้วจ้า
คืออะไรมาคะ
อันไอติม
ไอติมเลย
มิกกี้ อ๋อ มันเป็นเหมือน ยักษ์คู่อะ ยักษ์คู่ เปรียบเทียบซะ ไม่ใช่เลย
อ๋อ
ใช่อะ ยักษ์คู่แล้ว
จ้ะ เอาเลยนะจะกลับแล้วเหรอ
เราสละโชว์นี่แล้วเรากลับกันไหม ตอนเนี้ย 6:30
เออ
โชว์เริ่มทุ่มครึ่ง
เออ
เรากลับไปจัดการตัวเองแล้วเราแบบไปหาราเมงกินอะไรอย่างงี้ไหม แล้วโชว์นี้มันเป็นแบบโชว์แสงสีเสียงอะมันก็แบบ ถามว่าเราอินกับดิสนีย์มากขนาดนั้นไหมก็บอกตามตรงว่าไม่ คือมาเพราะว่าแบบ เอ้ยมัน เออคือแบบไปดิสนีย์แลนด์แบบไปกับแฟนโรแมนติกนั่นนี้ โรแมนติกตรงไหนวะ โรแมนติกตรงไหนอะ คือคนที่เขามาได้บ่อยแล้วแบบโดยไม่เบื่อเนี่ยคือ มันก็คงมีคนแบบนั้นแหละ คนบางคนนะคงไม่ใช่ฉันอะ ครั้งนี้คงเป็นครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายที่จะมา
ก็ เราสละเรือค่ะในโชว์การดูโชว์นี้ เพราะว่าเราไม่ไหวแล้ว แล้วก็ เราไม่ไหวแล้วจริงๆ อยากดูให้รู้นะ เอาจริงแต่ว่า ไม่อะ แล้วก็ ใครว่ามาดิสนีย์แลนด์ดิสนีย์ซีแบบมาโรแมนติกกับแฟน อย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อ ไม่มีความโรแมนติกเลยอะถ้าคนเพิ่งรู้จักกันอะยืนต่อแถวอะทีละชั่วโมง2ชั่วโมงอะ ก็อาจจะเพิ่มความโรแมนติกก็ได้นะ อยู่กันจนไม่รู้จะคุยอะไรอะคอยบอกเลย คือยืนจนไม่รู้จะคุยอะไรกันอะ
บายดิสนีย์ bye bye ดิสนีย์
ทำอะไรเนี่ย หืม ไหน
ได้สติช
ออกออกออก
ได้สติชแหละ ที่จริงอยากได้ภูแหละ
จ้ะ
แต่ได้สติชก็ไม่เป็นไร
100
ฮะ
กระเป๋าตังค์จะร่วงแล้ว
สติชนอน อยากได้ภูนอนนะที่จริงแล้วอะไม่เป็นไร
มาลองกิน โคโค่ โคโค่ที่ญี่ปุ่น แล้วก็ ประเด็นสำคัญ ไม่เหมือนไทยนะ สีก็คนละสี แล้วก็ แฟนเราสั่งนี่ เป็นแบบว่า เหมือนออมเล็ตแฮมเบอร์เกอร์ คาเร ซึ่งอันเนี้ยที่ไทยน่าจะไม่มี เป็นชีสเลยแบบ อู้ โคตรร้อน น้ำตาไหล เพราะว่า ร้อน เอ๊ะ กินได้ อร่อย ไปกินละ เห็นป้ายตรงนี้ปะ นี่ และคิวยาวกว่าเดิมด้วย <laughs> พี่ผ่านพ้นมาแล้วน้อง แล้วเราก็มาถึง ชิบูย่า เรียกฉันว่าลูกเพ่สิ
โอเค
ไม่ได้
เชื่อ